ณ โอกาสวันนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธี ชำระกายวาจาใจด้วยการรักษาศีลแปดอันเป็นศีลบริสุทธิ์รวมถึงตั้งใจถวายภัตตาหารเครื่องสังฆทานของบริวารทั้งหลายรวมกระทั่งถึงชีวิตสัตว์ได้เป็นผู้ทำทาน รักษาศีลได้ปรารถนาที่จะได้เจริญปัญญาที่จะได้เข้าถึงสัจธรรมตามความเป็นจริง เป็นการพัฒนา คุณธรรมเป็นการพัฒนาชีวิตที่เป็นไปด้วยความผาสุกเพราะบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐจึงต้องเป็นมนุษย์และเป็นสัตว์ที่มีการพัฒนาตลอดเวลาเหตุเพราะหากเราไม่พัฒนา เราก็จะกลายเป็นผู้ถูกกระแสแห่งสังคมกิเลสทั้งหลายพัดพาให้ลงไปอยู่ในที่ต่ำและในที่สุดที่ต่ำก็คือที่ที่เราจะต้องทุกข์ทรมานและในชาตินี้ในชีวิตนี้เราก็ได้ประสบพบเราก็ได้เห็นว่า ชีวิตที่มีอุปสรรคชีวิตนี้มีแต่ปัญหามีเรื่องราวมากมายที่มาเบียดเบียนความสุขของเรา จึงทำให้เราได้รับ <coughs> อุปสรรคได้รับปัญหารวมกระทั่งถึงได้เสียเวลาเสียทรัพย์และก็เสียสุขภาพจากปัญหาที่ถาโถมเข้าใส่บรรดามนุษย์ หลายคนนั้นก็คิดว่าความทุกข์นี้เป็นเรื่องปกติถ้าไปถามเทพเทวดาเบือพรหมทั้งหลายทั้งปวงก็จะบอกว่า ความสุขเป็นเรื่องปกติความทุกข์เป็นเรื่องผิดปกติแต่มนุษย์อยู่กับความทุกข์เสียจนเคยชินจึงคิดว่าเป็นเรื่องปกติแท้จริงแล้วเราควรจะสบายเนื้อสบายตัวแท้จริงแล้วเราควรจะเป็นผู้มีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ อยากได้อยากกินอยากที่จะดูอยากที่จะทำตัวอย่างไรก็ตามเป็นไปเพื่อความผาสุกเหมือนที่บรรดาเทพเทวดาและพรหมทั้งหลายทั้งปวง เขาได้เสวยสุขกันเขาไม่รู้จากคนพิกลพิการเขาไม่รู้อาการเจ็บป่วยเขาไม่รู้ความหิวเขาไม่รู้ความหนาวความร้อนเขาไม่มีเรื่องที่ผิดบาดหมางในจิตใจไม่มีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจ เป็นเหตุเพราะว่าเขาทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้สร้างคุณงามความดีได้ทำประโยชน์ให้กับตนเองเมื่อจบชีวิตจากการเป็นมนุษย์แล้ว ผลแห่งการทำความดีก็จึงต้องไปเสวยสุขเป็นวิบากแห่งบุญที่จะเป็นผู้ปนเปื้อและเป็นผู้ที่ <coughs> ห้อมล้อมไปด้วยความสุขจะไม่มีความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นแล้ว แม้แต่เพียงเล็กน้อยก็ยังไม่มีหากเป็นผู้ที่ได้ทำบุญกุศลมาจะมีการเป็นอยู่ที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหาได้ยากและไม่สามารถที่จะได้พบได้เจอและสัมผัสได้ดังนั้นเหล่าเทพยดาทั้งหลายทั้งปวงจึงไม่ปรารถนาที่จะมายุ่งกับมนุษย์เพราะมนุษย์เป็นดินแดนแห่งความทุกข์ยากลำบากนอกจากการดำรงชีวิตแล้ว ยังมีเรื่องของสภาพจิตใจของมนุษย์ที่ส่งคลื่นกระแสแห่งความเสียหายเป็นคลื่นที่น่ารังเกียจเหมือนเราไปอยู่ใกล้คนที่มีจิตใจโหดร้ายจิตใจมีแต่ความโลภความโกรธความหลงจิตใจที่มีแต่อาฆาตพยาบาทไม่มีความร่มเย็นไม่มีความเมตตาไม่มีความปรารถนาดีเพียงแค่คลื่นกระแส ที่ส่งออกมานั้นถึงจะไม่ได้กระทบตัวเองโดยตรงแต่ก็รับคลื่นแห่งจิตใจได้ว่าจิตใจของคนบางคนนั้นเป็นจิตใจแห่งความเร่าร้อนทุกข์ทรมานดังนั้นเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายจึงพากันพระจึงกากันหนีมนุษย์ไม่สนใจเพราะมนุษย์นั้นนอกจากจะมีการเป็นอยู่ที่เรียกว่าสร้างแต่สิ่งปฏิกูลแล้วในทางกายภาพและยังสร้างสิ่งปฏิกูลในทางจิตใจเป็นคลื่นที่ไม่สามารถที่จะอยู่รวมกับเทวดาได้เพราะเทวดาทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้ <coughs> เกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปแต่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงกลับเป็นผู้ไม่สนใจไม่ใส่ใจว่าบาปเป็นอย่างไรขอให้ตัวเองนั้นได้รับความสุขนั่นก็คือความแตกต่างกัน ระหว่างผู้ที่ทำคุณงามความดีมากับผู้ที่ยังต้องทุกข์ทรมานดังนั้นเรื่องผิดปกติก็จึงเป็นเรื่องที่มนุษย์ได้สัมผัสอยู่ หากผู้คนใดก็ตามได้ใช้สถานการณ์แห่งความทุกข์ แห่งความยากลำบากนี้เพื่อมาอบรมเพื่อมาสั่งสอนเพื่อมาตักเตือนเพื่อที่จะมาวิเคราะห์เพื่อที่จะมาตัดสินว่า แล้วเราจะเอาอย่างไรดีสำหรับการดำเนินชีวิตอยู่นี้ก็มีสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้สร้างกุศลได้สร้างคุณงามความดีไม่ว่าเหตุการณ์ในชีวิตจะเป็นอย่างไรก็ตามไม่ว่าเรื่องที่มากระทบทำให้พอใจหรือไม่พอใจ เรามีสิทธิ์ตัดสินใจได้ว่าเราจะเลือกจะโกรธหรือเลือกที่จะเข้าใจเลือกที่จะเมตตาเลือกที่จะอดกลั้นอดทนเลือกที่จะเป็นคนที่เสียสละเพราะมนุษย์ทั้งหลายนั้นเมื่อมีอารมณ์อะไรมากระทบแล้วก็จะต้องแสดงออกหรือจะต้องเป็นการตอบโต้อารมณ์มีแต่ความกระเทือนในจิตใจที่กระเทือนเพราะว่ามีความเศร้าใจโศกใจเสียใจ เพราะว่าเป็นผู้ปกปักรักษาป้องกันตัวเองเป็นที่ตั้งต้องการให้ตัวเองนั้นได้เสพแต่ความสุขแก่ความสบายทั้งที่บนโลกใบนี้ มีแต่สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราจะไม่มีความสามารถที่จะหาความสุขที่จะมาหล่อเลี้ยงจิตใจได้ทุกเวลาทุกโอกาสเหล่านั้นจึงเป็นผู้ที่ <coughs> จะต้อง พบกับอารมณ์ที่ทั้งพอใจและไม่พอใจดังนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้ใช้สติใช้ปัญญาการประพฤติปฏิบัติธรรมก็ให้เราเข้าใจก็เพื่อให้เรานั้นมีความอดกลั้นอดทนและเพื่อให้เรานั้นบำเพ็ญเพียรหลายคนนั้นยังไม่รู้เลยว่า ชีวิตจะมีความสุขได้ยังไงในเมื่อลืมตาขณะที่ตื่นอยู่นั้นก็มีแต่ความทุกข์ติดตามไปทุกฝีก้าวมีแต่ความเร่าร้อนในจิตใจมีแต่ความไม่พอใจไม่ว่าจะเกิดจากโทสะนี่มีแต่ความขุ่นข้องหมองใจหรือบางคนก็มีแต่ความวิตกกังวล บางคนก็มีแต่ความอยากได้มีความทะยานอยากมีความต้องการมีความโลภติดอยู่ในใจไปไหนมาไหนก็อยากจะได้สิ่งต่างๆที่เราเห็นที่เราได้สัมผัสที่เราได้เจอก็สร้างความเร่าร้อนบางคนก็หลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนาน นั่นก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ตื่นอยู่ก็มีแต่ความทุกข์มีแต่ความทรมานมีแต่การดิ้นรนหลบหนีความหิวหลบหนีความเจ็บความปวดความเมื่อยหลบหนีความหนาวความร้อนหลบหนีผู้คนต่างๆที่ทำให้เราเกิดความทุกข์เราจึงเป็นผู้ที่มี อุปนิสัยมีพฤติกรรมแห่งการหลบหนีความทุกข์ตลอดเวลาแต่ที่จริงแล้วเมื่อเรานั้นมีโอกาสที่จะบำเพ็ญเพียรแต่เรากลับเป็นผู้ที่ปล่อยให้อารมณ์พวกนี้ขุ่นมัวเศร้าหมองและเป็นอารมณ์ที่ทำให้เรานั้นถูกจองจำเพราะเราไม่มีปัญญาไม่มีสติบางคนก็คิดว่าไม่เป็นไรเมื่อยามตื่นเราทุกข์ขอให้ได้หลับนอนแล้วขอให้สบายขอให้ได้พักได้ผ่อน หลายคนก็เข้าใจผิดว่าหลับนอนแล้วจะนอนจะเป็นการหลับปิดสวิตช์เป็นการที่ไม่รับรู้เรื่องอะไรแท้จริงแล้วก็ยังมีความทุกข์ตามเข้าไปในความฝัน มนุษย์มีทั้งหลับและตื่นหลายคนก็ไม่รู้เหตุว่าทำไมถึงต้องฝันฝันแต่เรื่องร้ายฝันแต่เรื่องที่ไม่ดีฝันแต่เรื่องที่มีปัญหาฝันแต่เรื่องที่ทำให้เกิดความหนักอกหนักใจเหนื่อยทั้งในฝันทั้งยามตื่นนั่นก็แปลว่าได้สร้างวิบากกรรมได้ทำในสิ่งที่เป็นอกุศลได้ทำในสิ่งที่ เกิดเป็นวิบากกรรมและเป็นสิ่งที่จะต้องเข้าไปชดใช้เพราะความทุกข์นั้นจะไปเบียดเบียนส่งตลอดเวลาเพราะเกิดจากการกระทำของเราดังนั้นความฝันที่เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นจึงเป็นความฝันที่เกิดจากอุปนิสัยและวิถีชีวิตที่เราได้ทำไว้เราจะไปโทษใครไม่ได้หากเราฝันร้ายฝันที่มีแต่ความ เดือดร้อนมีแต่ความทุกข์ทรมานมีแต่ความหิวกระหายมีแต่ความเจ็บปวดหนาวร้อนมีแต่ความ <coughs> บีบคั้นในจิตใจความฝันนั้นแหละก็คือจากการกระทำของเราเขาเรียกว่าบุพนิมิตก็คือจากการที่เราได้ทำเรื่องในอดีต ไว้เราเป็นผู้ที่สร้างอกุศลไว้สร้างบาปไว้เมื่อยามหลับเมื่อยามนอนก็จะติดตามผุดโผล่เข้ามาให้เรานั้นจะต้องเป็นผู้รับอารมณ์แห่งความทุกข์ยากลำบาก ดังนั้นความฝันก็จึงเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถพึ่งพาได้หากเราไม่ได้สร้างคุณงามความดีแตกต่างจากคนที่ทำคุณงามความดี คนที่สร้างกุศลไว้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลเจริญภาวนาได้ให้ทานไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่พยายามรักษาจิตรักษาใจมีแต่ความเมตตาเป็นผู้มีพรหมวิหารสี่เป็นผู้มีสถานะแห่งความร่มเย็นมีแต่การอภัยมีแต่การเข้าใจผู้คนประเภทนี้ยามหลับแล้วก็จะมีแต่ความสุขก็จะมีนิมิตที่ดีเป็นเรื่องของความผาสุกเป็นเรื่องสวรรค์เป็นเรื่องแห่งการ ทำให้จิตใจเบิกบานไม่มีความเศร้าหมอง พบเห็นสิ่งในฝันนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญใจเกิดความสุขใจนั่นก็แปลว่ามนุษย์นั้นจะหาความสุขได้ก็ต่อเมื่อ ทำคุณงามความดีทั้งในยามหลับและในยามตื่นแต่หลายคนนั้นแม้แต่ยามตื่นนั้น ก็ยังทุกข์ทรมานไม่คอยในค้างคาที่หลับก็ยังมีแต่ความเดือดร้อนเสียหายวิตกกังวลแทบจะเป็นคนที่หาความสุขบนโลกนี้ไม่ได้เลยนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าการฝันนั้นก็คือนิมิตหรือสุบินทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่เกิดขึ้นนั้นก็เกิดจากการที่เราได้ทำกรรมไว้ในอดีตแม้กระทั่งในปัจจุบันในขณะชีวิตนี้อยู่ก็เป็นสิ่งที่จะส่งผลให้เราได้รับความสุขหรือความทุกข์ในที่สุดใน อยากจะพึ่งพาความสุขความสบายในฝันก็ต้องทำคุณงามความดีหลายคนก็ยังสงสัยว่าและทำไมเราถึงฝันฝันก็เพราะว่าเหตุการณ์ที่เราทำไว้ในอดีตหรือพฤติกรรมของเราไม่ว่ากุศลอกุศลและสิ่งที่จิตใจเราอาวรณ์จิตใจอาวรณ์คือจิตใจผูกพันจิตใจจดจ่ออยู่เรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลวหรือเรื่องดีถ้าเราจิตใจจดจ่ออยู่สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะมีพลังทำให้เกิดเป็นนิมิตทำให้เกิดเป็นความฝันติดตามเรามาฝันหลายคนก็ยังสงสัยว่าเพราะอะไรมนุษย์ถึงฝันทำไมเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสิ่งที่ คล้ายกับความเป็นจริงก็ในสิ่งที่เป็นฝันนั้นก็เรื่องจิตทั้งหลายทั้งปวงที่ได้บันทึกไว้จิตทั้งหลายทั้งปวงได้ ทำงานตามธรรมชาติเพราะถึงเราจะหลับจิตก็ไม่ได้หลับจิตก็ยังทำงานตลอดทุกวินาทีเป็นสิ่งที่เราสามารถ ที่จะเรียนรู้ได้หากเราเป็นผู้บำเพ็ญเพียรผู้ประพฤติปฏิบัติแต่ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ได้รู้ในแนวทางของพระพุทธเจ้าจะไม่มีวันรู้เลยว่าจิตทำงานอย่างไรจิตนั้นทำงานตลอดเวลาแม้ในยามฝันในยามหลับนั้นก็ยังส่งอาการออกมาจิตอาวรณ์นั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้ถามตัวเองตอบตัวเองว่าเราจิตใจจดจ่อเรื่องอะไรบางคนก็จดจ่อแต่เรื่องของความอยากได้ของความมั่งคั่งร่ำรวยจดจ่อแต่เรื่องของความสนุกสนานเพลิดเพลิน จิตพวกนี้เป็นจิตอกุศลถึงไม่ได้ทำมาในอดีตแต่ขณะที่อยู่ในชีวิตนี้ยังมีความปรารถนาเป็นผู้จ้องอยู่เป็นผู้ใช้จิตฝักใฝ่ เป็นผู้หลงไหลเป็นผู้ปรารถนาเป็นผู้มีความต้องการเมื่อจิตของเรานั้นไปจดจ่อในสิ่งใดก็ตามสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นเป็นนิมิตให้เราได้รับรู้ได้รับทราบและจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวหลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่พอใจหลายสิ่งหลายอย่างก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่พอใจเพราะฉะนั้นความฝันก็เกิดจากจิตอาวรณ์จิตใจจดจ่อจิตใจที่มีความ เข้มข้นพิเศษในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นก็จะทำให้เกิดนิมิตนี่ก็เป็นความฝันที่เกิดขึ้นในสองสถานะส่วนสถานะที่สามนั้นความฝันที่เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่ามีเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงมาส่งสัญญาณมาดลจิตดลใจเป็นเทพสังหรณ์เทพสังหรณ์นั้นบุคคลหลายคนนั้นเกี่ยวข้องกับบรรดาวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมนั้นเขา ก็อาจจะมีความปรารถนาดีอาจจะมีความผูกพันมีความรักมีความต้องการให้เรานั้นได้รู้เรื่องราวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นความฝันหลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็อาจจะเกิดจากเทพเทวดาเป็นคนดลจิตดลใจให้ได้เห็นเหตุการณ์ให้ได้รู้เรื่องราวต่างๆบางคนก็ฝันแม่นพอฝันไปแล้วก็เป็นไปตามที่ฝันเมื่อการเวลามาถึงนั่นก็แปลว่าเทพนั้นยังให้ความสนใจเทพยังมีความรักใคร่เทพพยายามที่จะส่งข้อมูลเทพพยายามทำให้เราได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเพื่อเป็นไปเพื่อการป้องกันและเป็นการทำตัวให้ถูกต้องมิฉะนั้นเราก็อาจจะเป็นคนพลาดพลั้งเผลอไผลและเสียหายไปบางครั้งบางคราก็จะได้พบแต่สิ่งที่ดีงามตามจุดตามเหตุการณ์และตามสถานที่ที่เราได้ฝันหลายคนนั้นก็ฝันเป็นเรื่องเป็นราวฝันแล้วก็ไม่รู้ว่าที่นั่นที่ไหนไม่เคยเจอไม่เคยพบแต่เมื่อการเวลาผ่านไปก็มาเจอในที่ที่เราฝันมาเจอในที่ที่เรา <coughs> เคยรู้สึกใน ความปรารถนาและมีความคุ้นเคยนั่นก็แปลว่าเทพเทวดานั้นเข้าดลจิตดลใจเขาเรียกว่าเทพสังหรณ์เทพสังหรณ์เทพดลจิตดลใจให้เรารู้เรื่องราวต่างๆทั้งเรื่องดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำความเข้าใจหากเราจะให้เทพเทวดาทั้งหลายมาดลจิตดลใจก็ต้องเป็นคนมีคุณสมบัติทำคุณงามความดีมีจิตใจจดจ่อมีความศรัทธามีความเคารพมีการ <coughs> ระลึกถึงเราไม่ระลึกถึงเขาไม่เคารพไม่กราบไหว้ไม่สวดมนต์ไม่ทำคุณงามความดีใครเขาจะมาระลึกถึงเราแต่ถ้าเราเป็นบุคคลที่ทำคุณงามความดีมีจิตใจที่มีความศรัทธาและมีความกตัญญูเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตาม พระธรรมพระวินัยนั่นก็จะทำให้เทวดาเขามีบุญมีกุศลเทวดาเขามีความเมตตามีความรักใคร่เขาก็จึงพยายามที่จะบอกกล่าวให้เราได้รู้เรื่องราวต่างๆเป็นไปเพื่อให้เรานั้น ไม่ต้องเสียหายไม่ต้องเดือดร้อนเพราะฉะนั้นความฝันก็จึงเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกตัวตนและบรรดาผู้คนทั้งหลายที่ยังต้องฝันเพราะยังมีอุปสรรคยังมีปัญหาในชีวิตรวมกระทั่งถึงบางคนนั้นไม่มีทั้งกรรมเก่าที่ได้ทำไว้ไม่มีทั้งเรื่องของจิตใจอาวรณ์ไม่มีเรื่องของเทพเทวดามาดลจิตดลใจ แต่ก็เป็นคนฝันฝันวุ่นวายฝันมากมายฝันเพ้อทั้งหมดสิ่งนั้นก็เกิดจากธาตุของร่างกายธาตุที่ไม่สมดุลกันธาตุกำเริบนี่ก็แปลว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการอยู่การอาศัยการใช้ชีวิตนั้นก็ต้องพิจารณาว่าเรานั้นมีอะไรที่พิกลพิการในเรื่องธาตุหรือเปล่าที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟธาตุรู้ธาตุลายทั้งหลายทั้งปวงนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังบางคนก็กินอะไรไม่ย่อยก็กลายเป็นคนสร้าง <coughs> ปัญหาในร่างกายแล้วก็ส่งผลมาในทางจิตใจในความฝันความฝันก็จึงมีสี่อย่างเราจะได้เอาไว้พิจารณาว่าเราฝันด้วยเหตุผลอะไรหากเรานั้นมีแต่เรื่องที่ดีงามเพราะเราทำแต่คุณงามความดีมาตลอดสิ่งดีๆงามๆนั้นที่เราทำไว้ก็จะมาส่งผลให้เราได้เสพความสุขในขณะที่หลับที่นอนบางคนมีแต่ความทุกข์เพราะเรามีแต่ความ ว่าร้อนในจิตใจความทุกข์ก็จะตามไปรังแกเราในความฝันมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีทั้งหลับทั้งตื่นใครที่ <coughs> เป็นคนมีบุญบารมีก็จะได้รับความสุขทั้งหลับทั้งตื่นบุคคลทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องฝันนั้นก็คือบุคคลที่มีสถานะที่ยังไม่สูงส่งอันมีพวก <coughs> ผู้ที่เกิดในอบายภูมิไม่ว่าจะเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานบุคคลประเภทนี้ก็ยังฝันได้อยู่เหมือนกับสุนัขที่เราเคยเห็นอยู่ๆเขาก็หอนเขาก็เห่าเขาก็ทำอาการออกมาในขณะที่เขาหลับเขาก็ยังฝันได้เปรตอสุรกายก็ยังฝันได้จะยกเว้นอยู่อย่างเดียวก็คือสัตว์ที่อยู่ในนรกจะไม่มีวันไม่มีโอกาสที่ได้ฝันเพราะถูก ทำให้ตื่นตลอดเวลาสาเหตุที่ทำให้ตื่นตลอดเวลาก็เพราะว่าจะต้องถูกทรมานคนถูกเฆี่ยนถูกตีจะหลับไม่ได้จะนอนไม่ได้ถูกเผา ถูกทิ่มถูกแทงถูกบดถูกขยี้ไม่มีทางที่จะหลับได้ดังนั้นบรรดาสัตว์ที่อยู่ในนรกจึงไม่มีโอกาสฝันไม่มีโอกาสพักผ่อนไม่มีโอกาสที่จะยุติมีแต่ความทรมานและบุคคลทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ ทำคุณงามความดีมาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ยังมีกิเลสอยู่ก็ยังมีโอกาสฝันยังมีความ ผูกพันอยู่ก็ยังมีโอกาสฝันเพราะบุคคลประเภทนี้ก็ยังมีความต้องการยังมีความสุขและมีโอกาสที่จะเลือกทำในสิ่งที่ดีที่งามก็จะตามไป ส่งเสริมให้ได้รับความสุขให้ได้รับความสบายแม้แต่ในยามหลับยามตื่นเทวดาก็มีฝันเพราะก็ต้องเข้าอยู่ในภวังค์เข้าอยู่ในความพักผ่อนมนุษย์ทั้งหลายก็ยังมีในความฝันทุกครั้งที่ยัง <coughs> ทุกครั้งที่ขาดสติทุกครั้งที่ยังต้องพักผ่อนนั้นก็จะมีการเข้าไปฝันทำให้เกิดเกี่ยวข้องแม้กระทั่งมนุษย์ก็ยังมีฝันสำหรับคนดีคนงามรวมกระทั่งถึงบุคคลที่ ไม่มี ความสามารถที่จะเข้าในระบบของความสงบในเรื่องของฌานได้หรือจะเข้าถึงการบรรลุธรรมได้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในสถานะใดๆก็ตามบุคคลประเภทนี้ก็ยังเป็นผู้ที่มีโอกาสเข้าถึงความฝันได้ก็เป็นสิ่งที่ <coughs> จะติดตามไปทุกตัวตนไม่ว่าจะบุคคลนั้นจะเป็นพรหมไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นดวงวิญญาณธรรมดาก็ยังฝันได้บุคคลที่มีปัญญาแล้วปัญญาก็คือสามารถเข้าถึงความสงบสูงสุดเป็นฌานหรือแม้กระทั่งเป็นการบรรลุธรรมบุคคลประเภทนี้ก็ยังมีโอกาสฝันและแม้กระทั่งพระโสดาบันก็ยังมีโอกาสฝันยังมีความพักผ่อนยังมีความเสพในความสุขในความฝันเรื่องราวต่างๆในอดีตชาติก็ยังผุดโผล่ขึ้นมาได้เพื่อที่จะทำให้เราได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ไม่สามารถที่จะรู้ได้ในขณะที่กำลังลืมตาบางสิ่งบางอย่างก็มาผุดโผล่ในขณะที่กำลังหลับตาที่กำลังนอนแม้กระทั่งพระสกทาคามีก็ยังมีโอกาสฝันนี่คือบุคคลทั้งหลายทั้งปวง6ประเภทนี้ก็ยังฝันได้ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฝันสัตว์นรกนั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะฝันเพราะเป็นบุคคลที่ทำเลวทำชั่วส่วนผู้ที่ไม่ฝันเลยนั้นก็คือคนที่ไม่มีกิเลสไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในรูปภพอรูปภพเข้าฌานหรือแม้กระทั่งพระอนาคามีนี้เขาจะไม่ฝันเขาจะเป็นคนที่หมดจากกามคุณแล้วไม่หลงไหลในการดูการฟังไม่หลงไหลในการลิ้มรสสัมผัสในการดมในการ <coughs> หาความสุขใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นที่มนุษย์ทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายพวกกามคุณนั้นยังมีความปรารถนาพระอนาคามีขึ้นไปจนกระทั่งถึงพระอรหันต์นั้นเขาจะไม่ฝันเพราะไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยอะไรที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับความฝันเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงหากเราเป็นผู้เข้าถึงธรรมแล้ว ก็อาจจะเป็นคนที่เอ๊ะทำไมเราไม่ฝันเลยไม่เห็นมีเรื่องอะไรเราเลยที่เกิดขึ้นเลยก็อาจจะอยู่ในฐานะของคนที่เข้าถึงธรรมอันสูงสุดหรือธรรมที่เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ <coughs> เหล่านั้นจะต้องเป็นผู้พยายามทำให้กามราคะทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้องกับตาหูจมูกลิ้นกายใจให้เบาบางความฝันที่เป็นอกุศลก็จะเกิดขึ้นน้อยเราจะต้องเป็นผู้มี ความหนักแน่นในการที่จะพิจารณาเรื่องของการปล่อยวางในเรื่องสิ่งต่างๆที่เราเสพผู้ที่พอใจติดใจในความติดใจหลงไหลและใฝ่ฝันในเรื่องกามคุณนี้เป็นพวกกามฉันทะนี้เรื่องโลกียะทั้งปวงนี้พวกนี้จะฝันพวกนี้จะมีแต่ปัญหาพวกนี้จะมีแต่ความเล่าร้อนรวมทั้งถึงมีความพยาบาท มีความไม่พอใจในสิ่งที่ไม่ได้อะไรตามที่ต้องการพวกนี้ก็จะเกิดความขุ่นมัวในจิตใจและจะต้องเป็นบุคคลที่ <coughs> เดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นแม้กระทั่งผู้ที่มีจิตใจจดจ่อหลงไหลและเป็นผู้ที่ยังมีความปรารถนาอย่างรุนแรงพวกนี้ก็จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องฝันและผู้ที่เพลิดเพลินติดใจกับสิ่งที่ได้เคยกระทำมาในอดีตและก็จึงกลายเป็นผูกพันอยู่ในจิตใจก็ยังเป็นผู้ปรารถนาดังนั้นเราทั้งหลายก็จะต้องเป็นผู้พิจารณาตัวเองว่าความสุขบนโลกใบนี้ทั้งลืมตาก็หาไม่ได้หลับตาก็หาไม่ได้ก็แปลว่าเราทำแต่อกุศลเราไม่เคยเอากุศลเข้ามาหล่อเลี้ยงในจิตใจเราเป็นผู้ที่หลงไหลไปตามกิเลสเราเป็นผู้ที่ไม่มีสติแต่ผู้ที่จะฝันน้อยหรือฝันดีส่วนใหญ่แล้วหรือไม่ฝันส่วนใหญ่แล้วก็คือผู้ปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานผู้มีสติผู้พยายามอยู่กับอารมณ์ที่ไม่ผูกพันกับสิ่งใดนั่นก็แปลว่าหลายคนจะรู้สึกแห่งความสบายเมื่อยามที่เราได้พักผ่อนหลังจากการปฏิบัติแล้วจะหลับสบายจะหลับแล้วแล้วก็หลับลึกหลับแล้วไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องอะไรคาใจนอกจากบางคนก็อาจจะได้รับการสื่อสารจากบรรดาเทพเทวดาหรือวิญญาณญาติพี่น้องรวมกระทั่งถึงบรรดาเจ้ากรรมนายเวรก็จะมาตามหลอกตามร้อนมาทามมาทวงเพราะว่าต้องการบุญต้องการกุศลต้องการที่จะให้เราได้ชดใช้ช่วยเหลือนี่ก็สิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่ยังมีความผูกพันอยู่ก็จะได้รับอาการจะได้รับสัญญาณต่างๆสำหรับผู้ที่ไม่มีเวรไม่มีกรรมไม่มีอะไรผูกพันไปก็จะกลายเป็นผู้หลับสบายไม่รู้ตัวไม่จำไม่ได้ว่าฝันอะไรแทบจะไม่มีเรื่องราวอะไรที่ขุ่นข้องหมองใจก็เพราะเราได้ประพฤติปฏิบัตินี่คือหาความสุขได้เพราะเมื่อไรก็ตามที่เราสามารถที่จะทำให้จิตสงบได้ร่างกายก็จะพักผ่อนอย่างเพียงพอจะเป็นการฟื้นฟูจะทำให้มีกำลังวังชาจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจผู้คนที่ไม่ได้นอนทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้แม้กระทั่งร่างกายก็อ่อนแอจิตใจก็ยิ่งอ่อนไหวไม่มีความมั่นคงในจิตใจหาความเจริญไม่ได้เพราะว่าไม่มีการพักไม่มีการผ่อนไม่มีการที่จะทำความสงบเหมือนกับให้พลังของจิตใจและพลังของร่างกายเกิดขึ้นดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงหากเป็นมนุษย์ก็ต้องถามตัวเองว่าหากเรามีทุกข์ทรมานมากมายเพียงใดที่เป็นวิบากกรรมในอดีตที่ส่งผลแต่เราใช้วิธีการที่จะเจริญสติที่จะอยู่กับความเป็นจริงด้วย ธรรมะด้วยปัญญาแม้ในยามหลับนั้นเราก็อาจจะคลายออกจากความทุกข์ทรมานได้อาจจะเป็นการพัฒนาต่อไปนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็ได้เป็นผู้อธิบายเรื่องของความฝันเราจะได้ทำความเข้าใจว่าทำไมฝันเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมฝันอย่างนู้นอย่างนี้ทำไมฝันไม่ดีฝันดีเป็นเพราะอะไรก็ได้บอกแล้วว่ามีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องตามที่ในพระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้แยกแยะเพื่อให้เรานั้นหาตัวเองให้เจอและถ้าต้องการสิ่งใดก็จงทำสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุดเช่นต้องการความสุขก็ทำกุศลไว้มากมายแม้ในยามตายก็จะเป็นเรื่องที่ช่วยเหลือเราได้หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องระวังในการที่เราจะตายเพราะการตายนั้นจะเป็นการจับอารมณ์จิตในจิตสุดท้ายหากเป็นผู้วิตกกังวลมีนิมิตที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นเราก็จะเข้าไปอยู่ในบรรยากาศเมื่อเข้าไปอยู่ในบรรยากาศเราก็จะถูกหล่อหลอมเมื่อตายไปแล้วเราก็จะไปในภพภูมิมันตกต่ำตามที่ เราได้เคยกระทำมาหากเราทำแต่กุศลก็จะมีสิ่งที่ดีงามเข้ามาจับในจิตในยามวาระสุดท้ายของจิตสุดท้ายก็จะทำให้เราไปอยู่ในสุคติภูมิไปเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมแม้กระทั่งเป็นบุคคลที่บรรลุธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่จะเตือนไว้สำหรับผู้คนทั้งหลายที่ปรารถนาความสุขบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมขัดเกลาตัวเองพัฒนาตนเองจะได้เป็นผู้ที่พ้นจากความทุกข์ยากลำบากบุญกุศลที่ได้ทำมานี้ก็จะได้รับการเมตตาดูแลคุ้มครองช่วยเหลือปัดเป่าให้จากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์จะได้ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเทศมงคลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคในชีวิตให้มลายหายไปให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่เป็นผู้มีความเจริญ <coughs> สูงสุดในทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญา <coughs> ด้วยโชคด้วยลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ